โนสวัสดีค่ะ มาชมบ้านเดี่ยวสร้างเองนะคะ บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินกว้างๆค่ะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ มีเพื่อนบ้านนะคะ ตั้งอยู่ที่ทุ่งบัวกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ พื้นที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดสาม ตารางวานะคะ ไร่กว่าเลยค่ะทุกท่านพื้นที่ใช้สอยสบายค่ะ กว้างขวางนะคะ พร้อมกับบ้านสวยๆค่ะ ทำเลดีด้วยนะคะ ราคาแปลงนี้ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาททุกท่าน ลักษณะตัวบ้านนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ถึงแม้จะเป็นบ้านมือสอง แต่สภาพดูดีนะคะ ทำฝ้าแล้วเรียบร้อยค่ะทุกท่าน ปูกระเบื้องไว้แล้วด้วยนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงกันได้นะคะ ติดต่อสอบถามหรือว่าปรึกษาด้านสินเชื่อ โทรคุยเจรจาโดยตรงค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ในคลิปนี้ JK โนต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ